นิ่งครับ มาออกแล้วพบทอง พบทองครับขณะนี้ สำหรับบัตเตอร์ไฟแม็กควีนติดซองนะครับซอง พบทองตามมาด้วย อุลตร้าแมนทีเจ ขณะนี้พบทองอุลตร้าแมนทีเจ พบทองอุลตร้าแมนทีเจจี้เข้ามาครับขณะนี้พบทอง อุลตร้าแมนทีเจ ขณะนี้ พบทองได้นอกอุลตร้าแมนได้ใน อุลตร้าแมนพบทองพบทองอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนทีเจ อุลตร้าแมนทีเจ พบทอง ม้าทุกม้าอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าเป็นที่เรียบร้อย ม้าออกแล้ว ขณะนี้ หมายเลข หอมแผ่นดิน ตามมาด้วยหมายเลข7ท็อปแมน ขณะนี้หอมแผ่นดิน ท็อปแมน หอมแผ่นดินท็อปแมน ขณะนี้หอมแผ่นดิน หอมแผ่นดินท็อปแมน หอมแผ่นดินท็อปแมนไม่ใช่ไม่ใช่หอมแผ่นดินท็อปแมน หอมแผ่นดินอ๋อตกม้าไปแล้วหนึ่ง มาครับ ขณะนี้ แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับหอมแผ่นดิน หอมแผ่นดิน สู้สู้หอมแผ่นดินไม่ใช่ หมาทุกม้าอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าเป็นที่เรียบร้อย หมาทุกม้าพร้อมครับ ม้าออกแล้วขณะนี้อาชาชัยวงศ์ตามมาด้วยไมเนอร์รีม อาชาชัยวงศ์ ไมเนอร์ดรีมตัวที่2และหมายเลข8เพอร์ลิดอตตัวที่3ขณะนี้อาชาชัยวงศ์แรงขึ้นมาวงนอกนะครับดาวมังก ร ขณะนี้อาชาชัยวงศ์ดาวมังกร แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองครับไมเนอร์ดรีมไมเนอร์ดรีมได้ในอาชาชัยวงศ์ได้นอกขณะนี้อาชาชัยวงศ์ได้นอกไมเนอร์ดรีมได้ใน อาชาชัยวงศ์ อาชาชัยวงศ์ไมเนอร์ดรีมอาชาชัยวงศ์ไมเนอร์ดรีมได้ในอาชาชัยวงศ์ไมเนอร์ดรีมอาชาชัยวงศ์ไมเนอร์ดรีมได้อีกก๊อกหนึ่งครับอาชาชัยวงศ์ไมเนอร์ดรีม
42ใบตั้ง130 บาท
มาทุกหมาพร้อมครับ หมาออกแล้วหนุ่มหนองแวงตามด้วยจริงดังฝัน หนุ่มหนองแวงจริงดังฝัน รอยไทย หนุ่มหนองแวง หนุ่มหนองแวงจริงดังฝัน รอยไทย หนุ่มหนองแวงจริงดังฝันรอยไทยและฟาเว ยังคงเหมือนเดิมครับ หนุ่มหนองแวงจริงดังฝัน หนุ่มหนองแวงยังนำครับหนุ่มหนองแวง แรงขึ้นมารอยไทย หนุ่มหนองแวงรอยไทยจริงดังฝัน มาออกแล้ว สายรุง ตามมาด้วยฟูเฮาแรงขึ้นมา ขณะนี้สายลุง สายรุงห่างออกไปเรื่อยๆครับ ขณะนี้สายลุง สายลุงนำห่างออกมาเรื่อยๆตามมาด้วย หมายเลขอะไร ซับมังกรและก็ลมหวน สายลุง ลมหวนได้ในเป็นตัวที่สอง สายลุงยังมาเรื่อยๆครับ ลมหวน ซับมังกร แรงขึ้นมาอีกมาครับ ขณะนี้สายลุงครับแรงขึ้นมาด้วย ซับมังกร ลมหวน
เพราะว่ามันม้ามันจะออกแล้ว
มาออกแล้วอันนี้นนทกรเป็นตัวนำตามมาด้วยชาร์จอัพสกายเอ็นเคเป็นม้าที่3อันนี้โอมามุกตาที่4ครับอันนี้นนทกรโอมามุกตาชาร์จอัพแล้วก็สกายเอ็นเค อันนี้ นนทกรก็ยังนำห่างอยู่ครับตามมาด้วยหมายเลข4ชาร์จอัพ หมายเลขหนึ่งเด็กหล่นไปแล้วนะครับคราวนี้นนทกร ชาร์จอัพ แรงขึ้นมาด้วยโอมามุกตา อันนี้นนทกร ชาร์จอัพนนทกรชาร์จอัพด้านนอกโอมามุกตา นนทกรโอมา รอความพร้อมที่สองครับ มาออกแล้ว อันนี้ขึ้นโพนำด้วยหมายเลข2เอราวัณครับแรงขึ้นมาด้วยยอดธงชัยด้านใน อันนี้ยอดธงชัยครับประกบคู่ เอราวัณ ด้านนอกครับทองมงคลเป็นมาที่3อันนี้ยอดธงชัย แรงขึ้นมาอีกมาหนึ่งครับ คราวนี้ สอดในขึ้นมาด้วยหมายเลข3ครับนนทชัย ด้านในขึ้นมาด้วยทองสยาม อันนี้ด้านนอก หมายเลข1ครับยอดกองคำยอดกองคำและขึ้นมาด้วยยอดธงชัย อันนี้มาเข้าซองครบทุกมาครับรอความพร้อมที่ซองครับมาออกแล้ว เป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้โร โซ ขวัญใจแม่พิมพ์เป็นม้าที่สอง คราวนี้โรโซขวัญใจแม่พิมพ์ หมายเลขด้านนอกครับแรงขึ้นมาด้วยหมายเลข ดาวเรืองขึ้นมาเป็นม้าที่สามครับ โรโซขวัญใจแม่พิมพ์ดาวเรือง อันนี้โรโซขวัญใจแม่พิมพ์และขึ้นมาด้วยดาวเรือง มาร์ไรเดอร์ทีเจ อันนี้ โรโซ ขวัญใจแม่พิมพ์ด้านใน ดาวเรืองด้านนอก มาร์ไรเดอร์ทีเจคราวนี้ดาวเรืองมาร์ไรเดอร์ดาวเรืองขวัญใจแม่พิมพ์ขวัญใจแม่พิมพ์ขวัญใจแม่พิมพ์ด้านไหนครับเพชรพลอยมณีคราวนี้ มาออกแล้วเป็นกลุ่มเป็นก้อน คราวนี้หมายเลข7ครับขวัญใจกิ่งทองตามมาด้วยหมายเลข1คทารัตน์ คราวนี้คทารัตน์ แรงขึ้นมาด้วยหมายเลข7ครับ หมายเลข7ขวัญใจกิ่งทองหมายเลข3โชคดีไรแป๋วแป๋วเป็นมาที่4อันนี้คทารัตน์ ขวัญใจกิ่งทอง แล้วก็แรงขึ้นมาด้วยแป๋วแป๋วคราวนี้คทารัตน์ คทารัตน์ คทารัตน์ก็ยังนำห่างอยู่ครับ แรงขึ้นมาด้วยหมายเลข อันนี้คทารัตน์แรงขึ้นมาด้วยหมายเลข3นะครับ หมายเลข3หัวใจสิงห์ครับ9 บาทได้9 บาทได้คืนทุนนะครับ มาออกแล้ว ค่อยๆพาเรือมขึ้นมาครับ อันนี้ครับหมายเลขเลยก็หัวใจสิงห์ ตามด้วยนนทนันเสียแก่ หมายเลขมณีมงคลเป็นมาสุดท้าย อันนี้หัวใจสิงแรงขึ้นมาด้วย เสียแก่ หัวใจสิงครับทิ้งห่างขาดเป็นทุ่ง มาดูตำแหน่งที่สองกันครับระหว่างหมายเลข8 ตอนนี้หัวใจสิงห์แล้วครับบอกได้คำเดียวครับวันนี้ครับสบายสบายครับ หัวใจสิงห์ตามด้วยหมายเลข7ครับทองแดง แล้วก็ยอดศักดา